เออ ย้อนหลังไป สี่ร้อยยี่สิบหกปี มีกษัตริย์กรุงศรี ผู้ยิ่ง ใหญ่ เฉลิมพระนามพระนเรศวร เลื่องลือไกล ขอเธอไทยพระกรุณาธิคุณ ที่เมต ตา ครั้นเมื่อองค์ยังทรงยุวกษัตริย์ จำต้องพลัดจากถิ่นไทยไปหง สาง อยู่เป็นองค์ประกัน ทั้งน้ำตา ขัตติยามันมานะ ใน หทัย ทรงคืนความเป็นไทย ให้เอกราชทรงประกาศอิสรภาพคงคืน ให้ ไม่เป็นเบื้องบาทบงของชาติใด พระภูวนายคืนชาติราชธา นีเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกู้ชาติกระทำยุทธหัต ทิ้งขับขชาชลาไล หมู่ไพรี ทิ้งโยธีถวยหานชาญ ชการ พระทรงศักดิ์จับขเชนเข้าเบนรบ ล่อตลบด้วยกำลังไม่เฮหัน สองขชาต่างประสานเขายืนยัน คลายทรงทันแบกถนัดขาดกลางสวงพระนเรศทรงสังเกตศพโอกาสก็โถมฟาดฟันตะแบงพระแสง จวงเต็มพระหัตถนัดแรงแรงตัดสวง พระอุปราชังทรงรวงพิราง ลาย กองทัพภาคที่สองทุกหมู่เหล่า นบนอบอาวุปณิธานทำรงไว้ จะพิทักษ์ราชบัลลังก์ของชาติไทย ขอร่วมใจ สามัคคีเพื่อแผ่น ดิน
ปรบมือดังๆให้กับการแสดงที่สุดยอดนี้อีกครั้งค่ะ